เยียวยาคนกลางคืน นักร้องนักดนตรี จ่าย ห้าพัน บาท มาแล้ว สำหรับ คนที่ประกอบอาชีพอิสระ ตามมาตรา สี่สิบ นักร้องนักดนตรี นะที่ทำงานในสถานประกอบการสถานบันเทิงตอนกลางคืนเนี่ย สำนักงานประกันสังคม เขาเคาะมาแล้วครับ อันนี้ต้องเป็นผู้ประกันตนในมาตรา สี่สิบ ด้วยนะครับ เดี๋ยวรัฐมนตรีแรงงานสุชาติชมกลิ่นเนี่ย จะเสนอต่อครม.ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนี่แหละ เสร็จแล้วเนี่ยก็จะเร่งเยียวยาให้เลย ก้อนแรก จ่ายมันวันที่ เก้า ธันวาคม คนละ ห้าพัน บาทนะครับ จ่ายคนละ ห้าพัน บาทครั้งเดียวเดือนเดียว แล้วก็จะเร่งจ่ายให้หมดภายในเดือนธันวาคมนี้ สำหรับผู้ที่ไม่มีปัญหา นะครับอยู่ในระบบประกันสังคมมาตรา สี่สิบ หรือว่าได้รับการรับรองจากสมาคมดนตรีแห่งประเทศไทยผู้แทนศิลปินต่างๆเนี่ย ตัวเลขอยู่ประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น คนครับ ก็บอกว่า สำหรับผู้ที่ตกรอบ ตกขบวนตกสำรวจ ในรอบแรกวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมนี้นะครับ ก็จะ ให้ ไปลงทะเบียนกันยื่นคำขอเข้าไปที่สมาคมดนตรีแห่งประเทศไทยเนี่ย เขาก็จะรวบรวมข้อมูลส่งให้ประกันสังคมต่อไป ก็จะทยอยจ่ายกันต่อไปจนถึงโน่นแหละครับเดือนมีนาคม ไทยโพสต์ก็บอกว่าดริงได้แค่วันเดียว ช่วงเขาดาวถึงตีหนึ่ง ย้ำมาตรการป้องกันตนเองสูงสุด ดีหรือไม่ดี <laughs> ผมว่าพูดยากนะ เอาเป็นว่าเป็นข่าวประเภทชอบหรือไม่ชอบก็แล้วกัน สามสิบเอ็ดต่อเนื่องวันที่หนึ่งอ่ะ ที่สบคเขาเคาะมาก่อนหน้านี้ ว่าจะปล่อยผี ให้ ดื่มเหล้า ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ได้ถึงตีหนึ่งนั่นแหละ อ่าเมื่อวานนี้ก็เป็นเรื่องเป็นราวออกในราชกิจจานุเบกษาแล้ว ว่าอนุญาตให้วันเดียวเท่านั้น นะคืนวันที่สามสิบเอ็ด ไปจนถึงตีหนึ่ง วันต่อๆไปทำไม่ได้นะจ๊ะ <laughs> เออแล้วคุณอนุทินก็ย้ำเตือนนะครับ สำหรับการเฉลิมฉลองในช่วงเทศกาลปีใหม่เนี่ย โดยเฉพาะการไปร่วมงาน ร่วมกิจกรรมอีเวนต์ทั้งหลายเนี่ย ทั้งผู้จัดและคนไปร่วมงาน จะต้องเข้มในมาตรการดูแลตนเองด้วย งานไหนที่มีคน เกินพันคนเนี่ย จะต้องฉีดวัคซีนให้ครบโดส ต้องตรวจ เอ ที เค ก่อนเข้างาน อ่า อันนี้ก็ต้อง กำชับไปยังฝ่ายจัดงานล่ะเป็นสำคัญ คือถ้าฝ่ายจัดงานไม่อนุญาตให้ใคร เข้าไปในงานเขาได้เนี่ย คนที่จะเข้าไปมันก็ลำบากนะฮะ